ปังปัง ปังปังมาแล้วหนึ่ง มีสุข มีสุขเอ้ย มีสุขมา มีตังก็มา มีตังมาหายายเร็ว มีสุขมาหายายเร็ว อ่ะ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 เนี่ยตัวนี้ขี้อ้อน อ่ะนั่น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 มาติมาติมาติ มาเร็วเร็วนี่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 ปังปังมาแล้วเนี่ยปังปังมาแล้ว ปังปังมาหายายแล้วยายเสร็จงานแล้วเหรอ ยายเสร็จงานแล้วเหรอยายมาหาหนูแล้วเหรอ คิดถึงยายที่สุดเลย มา มาเองไม่ต้องไปดมเท้ายาย มีตังมีตังมาลูกมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วมาเร็วมาเร็วเอามีสุขมาทางนี้แล้วมีสุขมาหายายแล้ว คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยอ้าวมีสุขมีสุขไม่ต้องไปแสดงความเป็นเจ้าของ เนี่ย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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแสดงความเป็นเจ้าของนะเขาใช้แก้มมาถูๆเราเนี่ย เขาจะฝากกลิ่นไว้แล้วเขาจะบอกว่าอย่ายุ่งกับยายฉันนะ ยายเป็นของฉันนะ ประมาณนั้นนะทุกคน เอาหนียายไปไหนกันหมดนะเนี่ย เร็ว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  เอาหนียายซะงั้นนั่น หนียายไปเล่นกล่องกันหมดเลย มาแมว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  น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะมีตัง มีตังทำไรลูก มีตังทำไร มีตังทำไร เอาปังปังก็มาเอา ปังปังก็มา มาจิมาจิ มาขึ้นมาหายายมาทางนี้สิลูก มาทางนี้กันที่หนียายทำไมแล้ว เวลายายไม่มาก็บอกว่าคิดถึง มาเร็ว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  มันเขี้ยวมันเป็นยังไงเนี่ยมันเขี้ยวแมวจังเลย สามแสบสามแสบแต่ดิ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  น่ารักจังเลย มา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  แม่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  แม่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  แม่แมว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  มีตังเองอย่ากัดข้า เอาอีนี่ปังปังนี่หว่า มีตังอยู่โน่นมีตังอยู่โน่น มีตังมา มีสุขก็มาตาลายแล้วเนี่ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วจะมาหายายเปล่ายายจะไปแล้วนะ ยายจะไปแล้วนะยายจะไปดูแพะแล้วนะ มีตังมีตังเอ้ย เองจะสวยใหญ่แล้วนะมีตังเนี่ยมาเร็ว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 ใครจะมาหายายมั่ง ไม่มีใครมายายจะไปหาแพะแล้วนะ เร็ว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 เอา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  สนุกกันใหญ่เลย บ้านแมวกำลังจะเสร็จแล้วนะคะพี่นาทำบ้านให้แมวค่ะทำบ้านให้สามแสบนั้นน่ารักใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเสร็จก็จะรีวิวให้ชมนะตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะห้องนี้ก็เป็นห้องขายของของพี่นานะคะ เอา อะไรอะลูกอย่าไปกัดอะไรนะ อ่ะไอแล้วน่ะ เชี่ยวแห้นไปมั่วนะลูกนะมีสุข เห็นไหมน่ะ เดี๋ยวเชี่ยวแห้นไปกัดไปลูกเดี๋ยวไปเจออะไรเข้าคอเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเก้าอี้หวายเนี่ยไม่เหลือเลย กัดกันหมด อย่าไปโน่นก็จะมีแบบว่า คอนโดแมวให้จัดของเล่นให้นะคะเป็นบ้านน่ารักนะคะ มีหน้าต่างให้ชมวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะรีวิวให้ชมนะคาดว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน พอดีหมดงบค่ะทุกคนรอเงินเดือนจ้า <laughs> เราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ รอเงินเดือนจากคนสวนค่ะทุกคน <coughs> ยายว่ามีสุขไอยายก็ไอบ้างเนี่ย อากาศเปลี่ยนแปลงนะทุกคนอากาศเย็นเย็นมา2 วันแล้วนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อ่ะ เนี่ยมีสุขเนี่ยมีสุขกับสีส้มเนี่ยของมีสุขกับสีส้ม อ่ะมาลงมาลูก มาเร็วๆค่ะจะมาหายายมั่งเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ อยากจะไปดูแพะแล้วนะลูก มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเดี๋ยวยายไปดูแพะดิมาปังปังมา ปังปังมาลูกนะดูมีสุขทำสิ จ้าคลิปยาวเกินไปแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนเอาแค่มาสีแค่มาสีแค่ หนูเป็นเจ้าของยายนะประมาณนั้นนะสีอะสีอะ สีอะ ปัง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 หัวใจสวยงามมากเลยทุกคนหัวใจซ้อนหัวใจนะคะ โอ้โหน่ารักค่ะ จ้า แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ